สวัสดีครับวันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมีรถกระบะนะครับสี่ประตูนะครับเกียร์ธรรมดานะครับเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมต้องบอกว่าเป็นอันดับต้นๆเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแต่สำหรับคันนี้นะครับเขาจะเป็นรุ่นนะครับแต่งพิเศษนะครับ Stealth นั่นเองนะครับเขาจะเปิดตัวมาด้วยสองรุ่นย่อยนะครับมีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ นะครับและสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่เรานะครับทราบกันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะช่วงล่างนะครับการขับขี่นะครับหรือว่าระบบเครื่องยนต์ต่างๆนะครับได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนานและสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu D-Max นะครับ สามจุดศูนย์ Highlander Z Stealth นั่นเองนะครับปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านนะครับมือแรกมือเดียวเท่านั้นนะครับมีประวัติเข้าศูนย์นะครับและสำหรับราคานะครับต้องบอกก่อนว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับมีราคาสูงถึงล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้นะครับลูกค้าจะซื้อคันนี้นะครับในราคาที่คุ้มค่าและประหยัดกว่าป้ายแดงต้องบอกว่าประหยัดไป สามถึงสี่ แสนเลยทีเดียวนะครับเพราะวันนี้เรามาตั้งขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับแต่แต่นะครับสำหรับราคานี้นะครับลูกค้าจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานั่นก็คือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มนะครับของใหม่เลยนะครับและฟรีค่าโอนนะครับและของแถมอื่นๆเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับจ่ายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับพอร้านเรานะครับฟรี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มนะครับและฟรีค่าโอนนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับก็คันนี้ก็โหต้องบอกว่าพิเศษไม่แพ้กันนะครับเพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับผ่อนเริ่มต้นนะครับเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดเอาไปเลยเจ็ดปีนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวนะครับภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับว่าเจ้า D-Max คันนี้นะครับทำไมถึงได้รับความนิยมนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าเลยนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับเป็นเป็นปี สองพั พันสิบเก้า นะครับจะเป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นรุ่น Stealth นั่นเองนะครับเขาจะมาพร้อมด้วยเอกลักษณ์ทางด้านหน้าเลยนะครับเขาจะเป็นโหต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับโลโก้ Isuzu นะครับอ่ามีนะครับกระจังหน้าสีดำเงานะครับนี่แล้วก็จะมีนะครับอ่าตัวขีดเป็นเส้นๆแบบนี้ที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนของเขาเลยนะครับนี่โหมองไกลๆนี่คือรู้เลยและสำหรับไฟนะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วนั่นเองนะครับโหไฟคือใสสว่างมากๆนะครับมาพร้อมด้วยไฟ Daytime Running Light นะครับเวลานะครับเราสตาร์ทรถนะครับหรือเวลาวิ่งกลางวันนะครับเขาจะมีไฟโหสวยมากๆนะครับมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะครับนี่และสเกิร์ตนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับเขาจะเป็น two-tone สีขาวดำแบบนี้เลยนะครับเอกลักษณ์ชัดเจนสวยมากๆนะครับนี่โหและสีต้องบอกว่าคันนี้นะครับสีสวยมากๆนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับสียอดนิยมนะครับต้องบอกว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับต้องเพิ่มราคาด้วยนะครับสำหรับสีขาวมุกนะครับ แต่วันนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับนี่มาพร้อมด้วยนี่และมีกระจกมองมุมด้วยนะครับอามองทางด้านหน้าด้านข้างนะครับนี่เวลาเราเทียบจอดนะครับอันนี้ดีมากๆนะครับ และสำหรับล้อแม็กนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับเขาจะเป็นแม็ก two-tone นะครับนี่มีโลโก้ Isuzu ตรงนี้นะครับเป็นสีดำเงานะครับหน้าปัดเงาตรงนี้เลยเป็นสี two-tone ของเขาเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Stealth เลยนะครับนี่ และเป็น มาพร้อมด้วยนะครับ แม็กอลอยขอบสิบแปดนะครับขนาดยาง สองห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เลยนะครับมาพร้อมด้วยยาง Nitto สี่สองศูนย์ด้วยนะครับยางใหม่ปี ยี่สิบ เลยนะครับโหต้องบอกว่ายาง Nitto นี่แพงมากๆนะครับเส้นต้องบอกว่า หกพัน กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับตุ่มยางดอกยางอะไรคือยังอยู่ครบนะครับลูกค้าสามารถใช้ได้ต่ออีก หนึ่งถึงสอง ปีได้สบายนะครับและด้านในนะครับซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับอันนี้เป็นรถเดิมๆรถบ้านนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับไม่มีรอยสนงสนิมแต่อย่างใดนะครับนี่โอ้โหคือรถเดิมๆเลยคันนี้นะครับเป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและกระจกมองข้างนะครับเขาจะเป็นสีขาวนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างสูงนะครับเขาจะมาพร้อมด้วยนะครับบันไดนะครับโอ้โหคือทำให้รถดูมีมิตินะครับสวยมากๆนะครับด้านหลังดีไซน์มาได้แบบสวยลงตัวมากๆนะครับ นี่มือจับแบบโครเมียมนะครับจะมีกล้องนะครับถอยหลังนะครับตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับ สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับเขาจะมาพร้อมด้วยหน้าจอกล้องถอยหลังนะครับโลโก้นะครับ Isuzu D-Max นะครับนี่เป็นตัว Z นะครับนี่ ดี ดี ไอ นะครับเป็นเครื่อง ดี ดี ไอ เนี่ยมาพร้อมด้วยกันชนด้านหลังนะครับโอ้โหอันนี้ใหม่มากๆนะครับและเวลานะครับ ต้องบอกว่าที่เราเปิดไฟนะครับ ไฟตรงนี้เขาจะเป็นเหมือน แอล อี ดี นะครับสวยมากๆนะครับเวลาเราวิ่งกลางคืนหรือว่า เวลาเปิดไฟนะครับเขาจะเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนมากๆสวยมากๆนะครับ นี่เวลาเปิดแค่นี้เองนะครับ แม็กไลเนอร์ต่างๆคือใหม่มากๆนะครับไม่มีร่องรอย ของอ่าเขาเรียกไงขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะครับนี่ไม่มีนะครับอ่ารอยบรรทุกหนักแต่อย่างใดนะครับอ่าเม็ดอาร์คต่างๆนะครับอันนี้นะอยู่ครบนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับนี่ตะเข็บเดินตรงนะครับไม่มีบิดมีเบี้ยวรูยังกลมๆอยู่นะครับนี่คือสวยมากๆลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับแล้วตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะเราจะรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ และเวลาที่เราจะปิดนะครับก็ปิดแค่นี้เองนะครับปิดง่ายมากๆนะครับนี่โห ลงตัวมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันครับและนี่นะครับเขาจะเป็นภายในนะครับของเจ้า Isuzu D-Max คันนี้นะครับโหภายในคือใหม่มากๆนะครับและมาพร้อมด้วยนะครับกุญแจนะครับ keyless แบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมด้วย push start แล้วนั่นเองนะครับ เวลาเราสตาร์ทนะครับเหยียบคลัตช์กด push start นะครับนี่ นี่โหอันนี้เขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเสียงคือนุ่มมากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากเบาะด้านข้างเลยนะครับเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับทั้งหมดทั้งคันเลยนะครับนี่ทุกที่นั่งเลยนะครับเป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานจากป้ายแดงเลยนะครับเบาะยังแน่นยังตึงนะครับไม่มีรอยขาดรอยยับยุยี่แต่อย่างใดนะครับแผงประตูนะครับนี่โหสวยมากๆนะครับตัดกับลายไม้นะครับที่มีโลโก้สเทลชัดเจนนะครับนี่คือสวยมากๆนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับเขาจะเป็นพลาสติกนะครับสีดำนะครับไม่มีริ้วมีรอยแต่อย่างใดนะครับไม่มีรอยขีดข่วนหรือคราบกาวนะครับใหม่มากๆนะครับคือเลี่ยมมากๆคันนี้นะครับจะมีแอร์แบ็กทั้งฝั่งคนนั่งและคนขับนะครับมีโลโก้นะครับ D-Max ตรงนี้นะครับมี ช่องเก็บของนะครับตรงนี้โหต้องบอกมีปลั๊ก power outlet นะครับชาร์จแบตตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับช่องเก็บของด้านล่างนะครับนี่ และส่วนหน้าจอนะครับสำหรับรุ่นท็อปสุดคันนี้นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ คันนี้นะครับเขาจะมาพร้อมด้วยหน้าจอทัชสกรีนนะครับตรงรุ่นจากโรงงานจากศูนย์นะครับมาพร้อมด้วยระบบนำทางนะครับแผนที่นำทางนะครับอ่า Navigator นั่นเองนะครับ และจะมาพร้อมด้วย ลูกเล่นนะครับมัลติมีเดียต่างๆเป็นระบบแอร์ต่างๆนะครับปิดเปิดจากตรงนี้นะครับเลือกเป็นโหมด auto ก็ได้เพิ่มแรงพัดลมนะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะครับไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะครับเป็นแอร์แบบดิจิตอลแล้วนั่นเองนะครับและสำหรับด้านล่างนะครับเขาจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับมาให้อีกสองช่องนะครับมี power outlet นะครับตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะครับและนี่นะครับเขาจะเป็นหัวเกียร์นะครับอันนี้เป็นหัวเกียร์เดิมๆนะครับเป็นเกียร์นะครับเกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ ห้าเกียร์นะครับนี่เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับเขาจะมาพร้อมด้วยเกียร์ธรรมดานะครับห้าเกียร์นั่นเองนะครับนี่ถุงเกียร์อะไรต่างๆคือใหม่มากๆคอนโซลนะครับนี่เบรกมือนะครับจะเป็นแบบเบรกมือแบบธรรมดานะครับที่พักแขนต่างๆนะครับมีมีช่องเก็บของตรงนี้นะครับ